สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคู่ขวัญร้องลั่นหนุ่มวีซีบึงกาฬแล้วก็
ค่ะ อลิสาซอนโยค่ะ
ครับวันนี้เรานำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศนะครับว่าเอ่อท่านหลายท่านก็คงกำลังจับจองมองหาที่พัก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรือว่ามาท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่นี่ที่จังหวัดอะไรสาวเนาะ
ตอนนี้เจ้าอยู่หมองใดละอ้าย
อ้าวก็อยู่มงนี่แหละ
อ้าวแต่
เราอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารเพราะฉะนั้นหลายท่านที่ผ่านไปผ่านมาทางนี้
เนี่ย ค่ะ มุกดาหารค่ะ
โดยเฉพาะมาท่องเที่ยวในสถานที่ในแถบนี้จังหวัดมุกดาหารมีวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ค่ะ
แล้วก็มีสะพานมิตรภาพไทยลาว
ค่ะ
แล้วก็มีหลากหลายที่เพราะฉะนั้น
แหล่งท่องเที่ยวหลายที่ค่ะ
ครับแน่นอนที่สุดว่าหลายท่านมาผ่านมาทางนี้ก็ต้อง
ค่ะ
เออว่าจะไปพักที่ไหนดีที่พักแล้วรู้สึกรู้สึกสบาย รู้สึกปลอดภัยรู้สึกสงบนะฮะรู้สึกพักแล้ว
ค่ะ กำลังหาที่พักเนาะตอนเออตอนนี้ยังหาที่พักบ่ได้
กำลังหาที่พักอยู่ เออเราแนะนำที่นี่เลยครับ มุกโมเดิร์นเฮาส์
จ้ะ
มุกโมเดิร์นเฮาส์เดี๋ยวโพสต์ขึ้นไปนิดนึงครับแต่ก็
โอ้ โห
อยู่ทั้งพูดครับ
ป้าย
มุกโมเดิร์นเฮาส์นะฮะ
แค่ป้ายกันตามมาพักเลยได้ไอ้หนุ่ม
แม่นบอก
เออ ป้ายยังคนงามเนาะ
พี่น้องป้องปายเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากบอกเพิ่นอยากถามว่าอยู่มุกจังหวัดมุกอยู่ม่งใดของจังหวัดมุก
จ้ะ จ้ะ ก็อยู่หมองนี่แหละอ้าย
อ่ะอีกแล้วเจ้าก็ได้ อยู่ที่ถนน
บ่ อืม
ถนนที่จะเป็นเขาเรียกถนนเลี่ยงเมืองนะ
โอ
จะทางจะไป้ธาตุพนมหรือจังหวัดนครพนมแมนถ้าออกทางนี้นะครับ
เอ้าแม่นบ่อ๋อ
ที่มุกดาหาร
ธาตุพนมไปทางนี้เนาะอ้ายเนาะ
แมนครับแมนครับก็
อ๋อจ้ะจ้ะ
แนะนำทุกท่านได้
จ้ะ
อ่ารู้จักที่นี่ไว้นะฮะนะฮะก็ใครที่สนใจ
จ้า จ้ะ
นะ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่า
เอาจังไดล่ะอ้าย
หลายคนก็บอกว่ารู้แล้วว่าอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมาเที่ยวมาอะไรนี่ เดี๋ยวก็ต้องมาแน่นอน
โอ้สาวโย่ถามแน่ที่เจ้าเว้าเว้าเว้ามานี่เจ้าได้ขึ้นไปพักกับเพิ่นแล้วบ่
แม่น ก็นี่แหละกำลังจะบอกว่ามีคนดูแล
เอ้า โอ้
มีคนดูแลคอยต้อนรับ
จ้าอ้ายจ้า
เอาละครับ เชิญเดี๋ยวเชิญคุณพี่
ค่ะเชิญพี่สาวค่ะพี่
พี่สาวนะครับพี่สาวที่ดูแล
ค่ะค่ะพี่ลุงอ่า พี่ลุงค่ะ
พี่พี่รุ่มใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
นี่พี่สาวคนสวยนะครับ
ะ
ชื่อจริง ๆ ชื่อพี่
บรรจงสร้อยคำหลาค่ะ
ครับผมชื่อเล่นชื่อ
ลุงจ้ะ
พี่รุ่มหรือ
เป็นน้องสาว
น้องสาว
เป็นน้อง
ของเจ๊น้อย
ของเจน้อย
จ้า
ค่ะเจ๊น้อยติดธุระวันนี้ค่ะ
หรืออ่าคุณอรุณรัตน์วรุณพงษ์นั่นเองเป็นน้องสาวแท้ๆเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่า เรียกว่าเป็นผู้ดูแลเฉพาะกิจเฉพาะการแล้วกันนะอ่าก็เรียกว่าเป็นกิตติมศักดิ์เลย
ค่ะ
นะ เอาเป็นว่าหลายท่านที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยสนใจและตอนนี้จะมาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารจังหวัดย่านนครพนมแถวนี้นะฮะจะข้ามไปฝั่งสปปลาวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะมาพักอาศัยอยู่ที่เนี่ยมุกโมเดิร์นเนี่ยพี่รุมพาไปดูห้องหน่อยได้ไหมเพราะหลายคนก็บอกว่าอยากดูห้องว่าเอ๊ะที่บอกว่าเออพักสบายโน่นนี่นั่น
ได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปเบิ่งห้องพี่หนุ่มมีต้องเบิ่งบริเวณที่ว่าตึกซะก่อนเพราะว่าเพิ่นสิต้องเบิ่งตึกแล้วก็จังไปเบิ่งห้องเนาะอ่า
เป็นยังไง โอ้บริเวณอ่า อ๋อครับ นี่ก็เป็นอาณาบริเวณนะฮะ
อ่า หลานชายเดี๋ยวนันพายเพิ่นไปเบิ่งอ่า
ครับ
ไปเบิ่งตรงบริเวณที่พักของเรา
เอาละครับตอนนี้เราเดี๋ยวให้พี่หลุมนำนะนำขึ้นไปข้างบนเลยพร้อมกับบรรยากาศนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับชมบรรยากาศทัศนียภาพ
สวยสวย
ครับท่านผู้ชมครับ เราขึ้นไปด้วยกันนี่ฮะที่พักก็จะมีสองชั้นมีชั้นล่างด้วย ชั้นล่างนี่มีกี่ห้องครับพี่หลุม
แปดเหมือนกันค่ะ
แปดห้องนะครับ ชั้นบนก็
แปดค่ะ
แปดห้องเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะพี่หลุมนำแล้วนะฮะข้างบน
ตรงนี้เป็นห้องอะไรคะ ห้องพัก อ๋อ
อ๋อเป็น
เป็นห้องพัก
ครับนี่เป็นห้องพักนี่ครับท่านผู้ชมครับนะฮะก็มาดูนะฮะบรรยากาศด้านบนนะฮะจะเป็นเรียกว่าห้องสีขอบห้องจะเป็นสีชมพูนะฮะ
ค่ะ สวยงามสวยงาม ค่ะ
เริ่มต้นที่อ่าข้างบนนี่จะเป็นหมายเลขเก้านะ
ค่ะ
นะครับ นี่เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูห้องอ่าที่ยังไม่มียังยังพอว่างอยู่นะฮะแขกไม่เต็มวันนี้แขกแขกยังไม่เต็ม
ตอนนี้ตอนนี้ เต็มเต็มเกือบหมด
เหลือเหลืออยู่ห้องเดียวเหลืออยู่ห้องเดียวด้วยนะฮะ
เหลืออยู่ห้องเดียว
นอกนั้นมีคนจองพักหมดแล้วนะฮะ มีห้องไหนเหลืออยู่พี่หลุม
ห้องเบอร์สิบสองค่ะ
เบอร์สิบสองนะฮะท่านผู้ชมครับ เบอร์สิบสองเดี๋ยวพี่หลุมบอกว่าห้องเนี้ยยังไม่มีใครจองวันนี้เดี๋ยว แต่แต่ว่าน่าจะมีสายกินครับ
พี่น้อง เข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่ง
อ้าวเดี๋ยวลองลองดูอ่ะเปิดไฟดูหน่อย
เข้าไปเบิ่ง
เปิดไฟดูหน่อย
ตอนย่อเข้ามาเบิ่งกันเด้อ
อืมอ่ะเบิ่งดูเบิ่งดูเป็นตะนอนบอกเนี่ย
โอ้อ่ะเปิดไฟ โอ้ สวยสวย
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องครับท่านผู้ชมครับ
ห้องสวย
ก็เป็นห้องที่น่าพักผ่อนนะครับ
บรรยากาศ
มีตู้นะฮะมีเตียงนะฮะนอนนอนอาได้หนึ่งคนก็ได้สองคนก็ได้ มีตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วมีทีวี เปิดได้ไหมครับทีวี
เปิดได้ค่ะ
โอ้เปิดได้ด้วยนะฮะ
โอ้เปิดให้เบิ่งหน่อยเด้อ
พี่ดุมบอกว่าแหมไม่เปิดไม่ได้จะเอามาติดทำไมเสียโชย
นะ
เสียโชยคุณไพวันเนี่ยเรียกว่ามันสุดยอดอยู่แล้วนะ เจ๊น้อยเสียโชยนะครับ เป็นเจ้าของกิจการดูแล
ดูแลดูแลดีดูแล
มี air condition นะครับ เย็นฉ่ำสบายมีผ้าม่านปิดนะฮะมีระเบียงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยแม่ลูก
มีระเบียงนะฮะนี่ก็ปลอดภัยนะฮะข้างหลังก็จะมีอ่าตะข่ายเหล็กนะครับ กั้นเรียบร้อยนะครับผมอ่ะดูขออนุญาตดูห้องน้ำด้วยนะฮะเอาดูแค่นี้นะลูกนะนี่
ค่ะ บริเวณหลังบ้านก็ บรรยากาศดี
ห้องน้ำนะครับก็สะอาดสะอ้านมีเอ่อเครื่องทำน้ำอุ่น มีชักโครก มีอ่างล้างหน้ามีกระจก ไม่ต้องลึกขนาดนั้นลูกอ่ะอยู่ข้างนอก เดี๋ยวท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนี่ครับก็มีตู้นะฮะนี่นะที่วงทีวีมีเป็นอ่าเคเบิลนะครับ ก็มีหลายเอ่อหลายช่องให้ดูกัน แม่นบอสยออ้าวสยอสาธิต
ตอนย่อคอ
สาธิตเบิ่งดู
สาธิตการนอนบ่
แม่น
เดี๋ยวสอนย่อสาธิตกันเด้อ
เออเอาถ้าสาธิตเจ้าก็จะซื้อหลายชั่วโมงได้ล่ะเอาจักเล็กจักน้อยเด้ ครับนี่ก็เป็น
โอ้ย เป็นตานอนเด้อล่ะพี่หนุ่มวี
บรรยากาศ บ่อ
เป็นตานอนเด้อเนาะ
ครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านไหนที่
มานอนมานอนอยู่หม่องนี่น่ะนั่นนั่นน่ะเด้
สนใจ ท่านไหนที่สนใจอยากจะมาพัก
มีโชคมีลาภเด้
นะฮะ
จ้ะ
อยากจะมาพักที่นี่สนใจแล้วพี่หลุมบอกว่า ติดต่อโดยตรงที่
คุณอะ
พี่สาวใช่ไหม
ค่ะ
พี่สาวคุณอรุณรัตน์วรุณวรุณพงศ์โทรศัพท์ 0 9 4 5 4 8
จ้า
5 4 8 5 6 9 4 ใช่ไหม
ค่ะ
5 4 8 5 6อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาก่อนจองก่อนนะครับ ที่นี่ถ้าไม่จองก่อนอาจจะผิดหวังนะฮะ
ค่ะ โทรจองก่อน
0 9 4 5 4 8 5 6 9 4สาวยอ
ค่ะ
ถนนอะไรนะถนน
ถนนเลี่ยงเมืองจ้ะ
ถนนเลี่ยงเมืองนะครับไปทางจังหวัดนครพนมนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราสองคนนะฮะคู่ขวัญสัญจรในวันนี้หนุ่มวีศรีบึงการแล้วก็
ถนนเลี่ยงเมืองค่ะ ค่ะ อลิสาสาวย่อค่ะ
พร้อมด้วยพี่รุ่มนะฮะแล้วก็หลานชายสุดหล่อที่กำลังถ่ายทำอยู่ในขณะนี้และทีมงานมุกโมเดิร์นเฮาส์ของเรานะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันที่พักอ่าผ่อนสบายนะครับ
ค่ะ ค่ะราคากันเองค่ะ
ราคากันเองโอ้ราคายังไม่ได้บอกเลย
เอ้า คือบ่บอกล่ะ
อำไว้อำไว้จนสุดท้าย
โอ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่พี่รุม
้
สามร้อยบาทค่ะต่อห้อง
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับพี่น้องครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ โอ้โหซื้อกับข้าวกินก็หมดไปแล้วห้าร้อย
สาว สาวย่อโอเคเลยเด้สามร้อยบาท
โอเคเลยบอกอ่ะโอ้สายยอดนี่มีมุกได้มีมุก
โอเค
มุกโมเดิร์นนี่ โอเคสามร้อยบาท เรียกว่าถูกมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าฝากไว้ให้ท่านผู้ชมนะฮะผ่านไปผ่านมาทางนี้ พี่น้องทางจะเป็นศิลปินจะมองพี่น้องทุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่กำลังรับชมอ่าเรียกว่าเอ่อ
ทางงานทางช่องค่ะช่อง YouTube ค่ะ
ทางช่องของทางช่อง YouTube ของคู่ขวัญร้องรำนะครับ
ค่ะคู่ขวัญร้องลำค่ะ ค่ะ
ก็มาท
ค่ะฝากี่ไว้ด้วยนะคะค่ะ
นี่ได้เลยนะครับผมเราสองคน
ฝากพี่ๆน้องๆไว้ค่ะ
อ่าถ้างั้นในช่วงนี้เราสองคนกับพี่หรุ่มแล้วก็ทีมงานนะครับ
ค่ะ
มุกโมเดิร์นก็คงขออนุญาตล่ำลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องทุกท่านที่ชม
ค่ะ
เอ่อเรียกว่าอะไรนะ
ชมแล้วชมแล้วกำลังเข้ามา
อ่าชมแล้ว ก็คง ผ่านมาทางนี้
ค่ะเนาะถ้าผ่านมาทางนี้ค่ะ
ก็คงไม่ลืมไม่ลืม
ค่ะ ยังจังใดก็คือมุกโมเดิร์นเฮาส์
มุกมุกโมเดิร์น มุกโมเดิร์นเฮาส์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็โทรศัพท์เจ๊น้อยศูนย์อะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ เบิ่งก่อน
ศูนย์เก้าสี่ห้าสี่เก้าห้าหกเก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่ ห้าหกเก้า
เราสองคน
สี่ค่ะ
ล่ำลาไว้ตรงนี้
ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีคร
ขอบพระคุณค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ